การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นในปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนๆก็นิยมออกกำลังกายกัน เพราะการออกกำลังกายมีประโยชน์มากที่เรารู้กันอยู่แล้วนั้นว่าการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงระบบต่างๆภายในร่างกายเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อย่าง ระบบ
ช่วยให้ระบบไหลเวียนของเลือดทำงานได้ดี เลือดสามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีมากขึ้นป้องกันการเกิดโรคหัวใจ
ขึ้น
โรคความดันต่ำ มีภูมิต้านทานของร่างกายที่ดีขึ้น และป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคข้อเสื่อมนอกจากนี้แล้ว
นอก
การออกกำลังกายยังช่วยควบคุมน้ำหนัก การทรงตัว และจะทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดความเครียด และทำให้นอนหลับพักผ่อนได้ดีมาก แต่จะทำยังไงให้เราออกกำลังกายแล้วปลอดภัย
ขึ้น
ไม่อันตราย หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมและได้ออกกำลังกาย จนการออกกำลังกายนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรา เราต้องการเพิ่มความฟิตร่างกายก็สามารถกระทำได้
โดย
เราควรเลือกการออกกำลังกายที่ชอบและสะดวกที่สุด แต่สำหรับคนที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป
หรือ
มีโรคประจำตัว เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง หรือมีประวัติครอบครัวเป็นโรคหัวใจก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเริ่มการเลือกวิธีการออกกำลังกาย
ก็
นอกจากนี้ในการออกกำลังกายก็ไม่ควรที่จะหักโหมมากในครั้งแรกนะคะ การออกกำลังกายที่ดีควรเป็นการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ทำเป็นครั้งคราวแต่หักโหม
ไม่
และไม่ควรที่จะกั้นหายใจหรือสูดลมหายใจอย่างแรง ควรหายใจเข้าและออกยาวๆ เพื่อช่วยระบบการหายใจของร่างกาย และในขณะที่เราออกกำลังกายเราก็ควรที่จะสังเกตตัวเองด้วยนะคะว่าเราอยู่ในสภาวะปลอดภัยหรือไม่ แต่เมื่อเราเช็คตัวเองแล้วว่าสภาวะร่างกายของเรายังปกติอยู่และใจเรายังสู้ ก็ลุยกันต่อเลยค่ะ